สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลคลิปแรกของวันนี้นะคะ ก็มีนางรำห้าท่านนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ชุดเขียวเหนียวซับค่ะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยบายบูชานอเจ้าองค์ภูปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ผู้ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮักหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ผู้นั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยออกสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตขานขอมนต์หวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาคู่ปองดอกทำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงผ่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนะให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย
เสือไงเสือ
แม่
อ่าแม่สมร
คือแด น
แม่สมรเหมือน
สวรรค์
ค่ะ
เดิมนะเหมือนเดิม
ขอบคุณค่ะ
อ่ารู้จักรู้จักจ้ารู้จัก
โอ้
แล้วแล้ว เอ่อปกติอยู่ที่ไหนอะฮะ
ยน้อ
บาสลี
วัดอะไรนะ
ละทานผู้ฟังเอ้ย
เซายอร์กแชร์บาสลีอังกฤษอยู่ประเทศอังกฤษ
อ๋ออยู่อังกฤษ
จ้าเอาคิดว่าอยู่ที่ไหนอ่ะ
โอ้ยน้อ
คิดว่าอยู่กรุงเทพ
no no no
รัตนากินีน้อง
อยู่อังกฤษ
ลูกหลานผู้สิลำลง
มามาเที่ยว
ขอให้ห่วงใจ
มาห้าอาทิตย์
ห้าอาทิตย์
โลกแบบไหนอย่ามาส่อง
อ่าเดี๋ยววันที่สามเอ็ดจะไปลาวไปลาวกลับไปแบงคอก
มองไปใส่ให้ตาแจ้งเดี๋ยวเห็นแสงประทับทาน
แบงคอกอยู่ห้าวันแล้วก็บินกลับอังกฤษแล้ว
ไปอยู่นานกี่ปีแล้วฮะ
องค์พระโคดมเจ้า
สี่สิบกว่าปีแล้ว
จอมเหล่า
อ๋อสี่สิบกว่าปีแล้วนะอยู่ไปอยู่อังกฤษ
พุทธองค์ ท่านเอ
แม่หน้าสวยจัง
๋ยเจ้าเอ๋ย
อ่า thank you
สวยมาก
จริงอ่ะ
โอ้ยน้อไผผู้เฒ่า
ไม่ยอนะ
เออ <laughs> ยายสมอนยอมแพ้
ผู้ไทย ลูกหลานผู้สิรวยเคนรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน
ยอมแพ้ค่ะ
ความ
พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้
กำลังใจเนาะกำลังใจที่มีต่อ พวกเราทุกคนทุกช่องนะ
ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ย่อ
ก็มาแล้วไม่ได้บนอะไรหรอกก็นึกถึงแต่ปู่ บอกปู่ ว่าจะลูกมีบุญวาสนาได้มาหาปู่นะก็มาเมืองไทย อย่างนี้ไง ก็นั่งรถมาก็ภาวนาปู่ช่วยนำทางเข้ามาด้วยนะก็บอกไง
ค่ะ
แต่ก็หลงมั่งแต่ก็ไม่ไกล ไม่ไกล
หลงทุกคนถ้ามาครั้งแรกจะหลงทุกคน
จ้าจ้าครั้งแรก
ถ้าไม่หลงไม่ถึงวังปู่
ครั้งแรกก็บอก หัวเข่าก็ไม่ดีไงหัวเข่าก็ไม่ดีร่างกายไม่ดีก็บอกมาไหว้ปู่
ต้องหลงก่อนถึงวังปู่
ชวนมาด้วย
ชวนมาด้วย
ว่าหัวเข่าไม่ดี ให้ปู่ช่วย
ก็ไม่ดี แต่เดินได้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 ดีกว่าเก่า ได้ดีกว่าเก่า
ค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ดีใจนะ ได้เจอกันทุกคนเลยได้เจอทุกคนได้กอดลุงพลด้วยสมใจ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะแม่ รำเสร็จเหรอ
โอเค
อ๋อ